ครับตอนนี้เราก็อยู่กับเหตุการณ์นะครับรถบรรทุกสิบล้อนะครับเสียหลัก บรรทุกหกล้อนะฮะเสียหลักปีนนะฮะเสียเสาไฟนะครับ ในจุดนี้นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับกู้ภัยก็เดินทางมาแล้วนะครับเรากำลังรอรถเครนอยู่นะฮะรอรถเครนนะครับ เพื่อทำการ
กระเป๋าตังค์อาจจะมีบัตรอยู่
เอาเสาไฟลงนะครับตอนนี้ต้องร้องขอรถเสาไฟเพิ่มมาอีกต้นหนึ่งนะครับตอนนี้ เหตุเกิดอยู่ตรงถนนสุวินทวงศ์นะครับขาเข้าหน้าปั๊ม แอล พี จี นะครับ หากไม่จำเป็นในเส้นทางนี้ก็โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางไปก่อนนะครับตอนนี้การจราจรเริ่มติดขัดแล้วนะครับบริเวณจุดนี้ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันบริเวณนี้นะครับในจุดนี้ครับเสาไฟนะครับมีการเอียงขาดเป็นตั้งต้นนะครับแต่ไฟยังทำงานอยู่นะฮะ ยังไม่มีการตัดกระแสไฟบริเวณจุดนี้นะครับ เสาสื่อสารนะฮะเสียหายหลายหลายหน่วยเลยครับ ตอนนี้นะครับน่าจะปีนสลิงนะฮะดูเท่าเท่าที่ดูนะครับน่าจะปีนสลิง